ราคาวัตถุดิบหลายๆตัวเนี่ยมันยังปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะตัว packaging นะคะโอสถสภาที่มีการปรับตัวมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้ากลับกลายเป็นว่าณวันนี้เขาอยู่ ใน position ที่บริหารจัดการได้ดูยังรับมือได้นะคะตัวสิ่งที่เขาทำมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับต้นทุนใช้โครงการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Fast Forward 10x จริงๆโอสถสภาตั้งแต่เข้าตลาดเนี่ยเขามีโปรแกรมที่เป็น cost saving แบบนี้ค่ะนี่น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วค่ะแล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยจะกินเวลาประมาณสัก 2-3 ปีนะคะแล้วก็จะได้ saving จากโปรแกรมนั้นๆเนี่ยเป็นระดับพันล้านอันนี้เพิ่งเริ่มโปรแกรมใหม่เป็นโปรแกรมที่3นะคะ Fast Forward 10x แล้วก็ยังทำอย่างต่อเนื่องทำในทุกๆมิติของในแง่ของต้นทุนแล้วก็ในส่วนของราคาวัตถุดิบหรือว่า packaging เองอะค่ะอย่างเช่นน้ำตาลอันนี้ล็อกไว้หมดเรียบร้อยแล้วทั้งโควต้ากอไก่และคอควายที่เป็นขายในประเทศและขายส่งออกนะคะอลูมิเนียมวันนี้ 3,700 3,800 เหรียญไปแล้วค่ะขึ้นมาเร็วมากสำหรับในไตรมาส1นี้นะคะโอสถสภาเขาไม่ได้มีโรงงานทำอลูมิเนียมค่ะเขาก็ใช้วิธีการซื้อจากข้างนอกนะคะก็จะมีซัพพลายเออร์ที่เป็นคน ขายของให้โอสถสภาล็อกราคาอลูมิเนียมตัวกระป๋องเนี่ยยาวไปยันสิ้นปีแล้วส่วนฝาเนี่ยล็อกมาถึงกลางปีแล้วค่ะนะคะก็ล็อกราคาตั้งแต่ในไตรมาส4ช่วงนั้นนะจำได้ว่าราคาอลูมิเนียมประมาณสัก 2,000 ปลายๆค่ะ
ครับ
2,800 2,900 ก็ล็อกไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะตัวที่จะมีปัญหาอันนึงของเขาก็คือ natural gas คือก๊าซธรรมชาติที่จะมีการปรับขึ้นตามราคาน้ำมันดิบซึ่งตัวเนี้ยล็อกยากค่ะคือล็อกยาวๆก็ไม่ได้อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็ต้องตามราคาตลาดนะคะแต่อันเนี้ยก็น่าจะปรับขึ้นตามราคาน้ำมันก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็นเลยตัวเนี้ยโดนกันทุกคนค่ะคือไม่ใช่โอสถสภาโดนคนเดียวก็โดนกันทุกคนเพราะนั้นโอสถสภาทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคือมาในเวที่ถูกต้องแล้วค่ะมารับมือกับต้นทุนเหล่านี้ที่ขึ้นมีการลดตัวขวด
ครับ
คือทำขวดแก้วให้มันไลท์มากขึ้นคือบางลง
ครับ
นะคะใช้วัตถุดิบน้อยลงใช้พลังงานน้อยลงพยายามลดต้นทุนอย่างเต็มที่เพราะนั้นขาของต้นทุนนะแต่ว่าครึ่งปีแรกอะค่ะยังอยู่ในวิสัยที่เขาจัดการได้ถ้าดูนะสถานการณ์จากณตอนนี้นะคะและเดี๋ยวครึ่งปีหลังก็ต้องตามดูว่าราคาน้ำมันเป็นยังไงสงครามเป็นยังไงจะกระทบก๊าซธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนจะเป็นตัวที่เราต้องมอนิเตอร์มากที่สุดสำหรับโอสถสภา ส่วนในแง่บรรทัดรายได้ค่ะเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวตั้งแต่ในไตรมาส 4 แล้วค่ะในไตรมาส 4 ที่คู่แข่งอีกเจ้าคือคาราบาวเนี่ยรายได้ของเขายังติดลบอยู่ในแง่ของในประเทศนะคะแต่ของโอสถสภาเนี่ยบวกแล้วก็กลายเป็นว่าไปกิน market share ของคาราบาวได้ด้วยนะคะในช่วงในไตรมาส 4 เข้ามาใน Q1 ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะสำหรับรายได้ทั้งในประเทศแล้วก็ในตลาดพม่าคือนอกจากในประเทศเขาจะมีพม่าที่เป็นตลาดหลักอีกประเทศหนึ่งนะคะก็เริ่มฟื้นตัวแต่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีมากค่ะเพราะว่าพม่าก็ยังมีปัญหาภายในของเขานะคะแต่ตลาดหลักของโอสถสภายังเป็นในประเทศแล้วก็ที่ฮือฮากันมาก่อนหน้านี้ก็คือการออก product ใหม่นะคะเป็น M150 ขวด 12 บาทจากก่อนหน้านี้เราก็จะอยู่กับ Energy Drink ไม่ว่าจะเป็น M150 คาราบาวแดงกระทิงแดง10 บาทกันมาตลอด30กว่าปีอันนี้เป็นเจ้าแรกคือเป็นผู้นำอยู่แล้วค่ะ โอสถสภามี Market Share อยู่ในตลาด Energy Drink เนี่ยประมาณ 54% นะคะเป็นผู้นำอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนขยับเขยื้อนก่อนเลยออก M150 12 บาทโดยที่ใส่วิตามิน B12 เพิ่มนะคะก็หวังว่าจะมาเริ่มจับตลาดคือแทนตัว10บาทได้อะคือท้ายที่สุดเขาต้องการให้เป้าหมายเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะคะว่าอยากจะมาแทนตัว10บาทตอนนี้ก็เพิ่งออกมาเมื่อ1มีนาค่ะเพราะนั้นระหว่างนี้ยังต้องติดตามในแง่ของ ความ success นะคะว่าจะประสบความสำเร็จไหมคู่แข่งเบอร์อื่นๆจะตามมาหรือเปล่าทำให้ตลาดนี้เกิดได้ไหมนะคะแต่ถ้าประสบความสำเร็จจริงซึ่งบริษัทคาดหวังว่าจะเห็นภายในปีนี้ด้วยถ้าทำได้จริงนะคะก็จะเป็นอีก product นึงเลยที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเป็น structural change ของในแง่ energy drink แล้วก็เป็นขวดที่บางลงควบคุมต้นทุนอะไรมาเสร็จหมดแล้วราคาที่ตั้งก็ price in ต้นทุนที่ขึ้นณตอนนี้แล้วนะคะเพราะนั้นตัว margin ตัวกำไรต่างๆเนี่ยน่าจะยังอยู่ในระดับที่ดีสำหรับตัวขวด12บาทนะคะเดี๋ยวคงตามดูกันแต่ยังไงก็ตามปีนี้เนี่ยเราคิดว่าผลประกอบการยังไงฟื้นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็สะดุดกันมาตลอดทั้งปีในเรื่องของโควิดนะคะปีนี้ค่ะเราคาดกำไรเนี่ยจะกลับมาโตประมาณ
ครับ
13% ปีที่แล้วติดลบไป 3.5 ค่ะปีนี้มองโตไว้อยู่ 13% นะคะ 3,600 ล้านราคาเป้าหมายที่ให้คือ42บาทถ้าณตัวเลือกตอนนี้ในกลุ่ม beverage นะคะก็ยังเป็นโอสถสภา จากที่ดูมาทุกมิติและบรรทัดบนบรรทัดต้นทุนยังเป็นโอสถสภาที่เป็น top pick ค่ะก็วันนี้ก็เลยเลือกมาฝากกันสำหรับโอสถสภาราคาเป้าหมาย42บาทค่ะ